คางไก่เท่ากับแบบแง่นเด้อ อ้าว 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 มันคือแง่นไปเลย
แง่นไปทางใดก็งามปานนั้นตัวนั้น ฝนดี ฝนดีปีนี้ ตกต้องตามฤดูกาลนี่ นี่งาม งามของเจ้านี่
งามบ่
งาม
งามหยัง งามหยัง งามหยัง
นี่ คางไก่เรางามงาม
คางไก่
คางไก่คือคางก้อนเย็น
โอ้ย พี่น้องพุ่น หลายหลายคน เป็นพิธีกรรมของชาวบ้าน นะ สิพามาชมคักๆ เด้อ พากันเฮ็ดหยังล่ะเนี่ย พากันเฮ็ดหยังบาดนี่ นี่เบิ่งพี่น้อง หลายหลาย พากันไปชมข้างในครับ โอ้ย พี่น้องของเฮา เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทั่วไปพี่น้อง วันที่ 1 เดือน 6 ของทุกปี ที่ต้องมาทำการเลี้ยงอีปู่นะครับ ปู่ตาบ้านเฮา มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมา เตรียมของมาก็จะมีพวกไก่นะครับ มีไก่ต้ม มีของเซ่นไหว้ต่างๆ นะครับ ถึงวันที่ 1 เดือน 6 ของทุกปีก็สิมานะครับพี่น้อง หลายหลาย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่ กำลังถวายกันอยู่ เบิ่งคักๆ พี่น้อง เบิ่งคักๆ ทางบ้านอื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ฮู้คือกัน แต่ทางบ้านผมนี่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้นะครับ พิธีกรรมเพิ่นเบิ่งไปเรื่อย
อยู่อันนี้แล้วบางละไอ้ 300 400 เอามาจุดฉลอง เริ่มเลยล่ะ โอ้ย กูว่าเนี่ยเขาขายเส้นเงิน
แม่น
ฉลองให้เพิ่นไป
เพิ่นสิปลงธรณีก่อนนะครับ พิธีเพิ่นสิปลงธรณีก่อนนะครับ ปลงธรณีแล้ว แล้วก็เฮ็ดพิธีใหญ่ ทุกๆ วันที่ 1 เดือน 6 นะครับ ฉลองอีปู่ เพื่อขอฟ้าขอฝนให้ตกต้องฤดูกาล
ฟ้าบ่เอา เอาแต่ฝน
ฟ้าบ่เอา เอาแต่ฝน ยายเพิ่นว่า
เออ ลมก็บ่เอา เอาแต่ของดีๆ เข้ามา
ตัวนี้เป็นจ้ำน้อย
เออ ของหวาน
ครับ ปงผักหวานให้ปู่ตาก่อนนะครับ ตัวนี้ปงผักหวานน้อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะเป็นการบอกกล่าวอีปู่
บ่ได้พักกันเลย ซื้อน้ำมันตายยังพันโลอยู่
ฝนมาตามฤดูกาลเนาะ
หลายมันบ่งามแล้วมันลุกขึ้น เออ ปีกายกูจะลุกขึ้นเด้อ สองคนน่ะกูได้ขึ้น มาได้พวกนี้ มา
หลายปานใดมื้อวาน เมา ได้มาหลายปานใดมื้อวาน บ่ได้ไป หมดจวนมาว่าได้ 7,000 มื้อวาน มาเลี้ยงมาเจีย ขอฝนขอฟ้า ขอ
คักๆ เด้อพี่น้องเด้อ พิธีกรรมของเพิ่น ทุกๆ วันที่ 1 เดือน 6 นะครับ มาเฮ็ดพิธีจังซี่นะครับ การเลี้ยงอีปู่ เลี้ยงฉลองปู่ตา นี่ก็เป็นเฒ่าจ้ำนะ เฒ่าจ้ำ สองเฒ่าจ้ำ เฒ่าจ้ำประจำหมู่บ้าน คอแขน มีสุรา มีไก่นะครับ เครื่องเซ่นไหว้ของเพิ่นนะครับ
เอาอีแม่จื่อไว้เด้อ บอกแล้ว
กำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ
นบ นบ นบ
แม่น แม่น มานำกัน
ขอเนี่ยนี่มันบ่มาได้ฝน
แม่น
เออ ฟ้าลมฝน
ดีขนาดนั้น
เออ เนาะ
แม่น
ฟ้ากับลมนั่นน้อยๆ ว่าซั่น ฝนหลายๆ
ได้แล้วพ่อใหญ่
ไก่ปูอยู่ โอ้ย
ไอ้เนี่ยนี่ เอฟซี ไหมเลยเด้นี่ ไหไก่โต เลี้ยงเหล้าไหไก่โตเด้อ
ครับ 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 ให้ฝนตกก่อน ฝนตก
ข้างไก่ดอกก็แบบแง่นเด้อ อ้าว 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 มันคือแง่นไปเลย
แง่นมาทางใดก็งามปานนั้นตัวนั้น ฝนดี ฝนดีปีนี้ ตกต้องตามฤดูกาลนี่ งาม งามของเจ้านี่
งามบ่
งามหยัง งามหยัง งามหยัง
นี่ คางไก่เรางามงาม
คางไก่ คางไก่ก็คางก้อนเย็น
ก็ว่าถ้า ก็ว่าคางไก่ก็จังกัน
ผมจะถามหาอยู่ว่า
พิธีก็เสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ทางพี่น้องไทเฮาเพิ่นก็สิได้เดินทางกลับแล้วนะครับ ทยอยกลับนะครับ บางคนก็ยังแกะคางไก่อยู่ ตรงนี้แกะคางแกะหัวแกะขาแล้วนะ ก็ต้องเอามารวมกันตรงนี้นะครับ
แล้วก็จะเดี๋ยวนี้ฉลองมา
พี่น้องบางส่วนก็เดินทางกลับแล้วนะครับ บางส่วนก็ยังทำพิธีกรรมอยู่นะครับ
ใส่ลูกกันเพิ่นละบ่นี่
ครับ เริ่มทยอยกลับกันนะครับ คือทางเข้าปู่ตานะครับ พี่น้องเริ่มทยอยกลับแล้วนะครับ เสร็จพิธีกรรมเรียบร้อยนะครับ ประจำปีนี้นะครับ ก็จะพบพ้อกันในปีหน้าพุ้นละพี่น้อง ปีหน้าพ้อกันใหม่ พี่น้องคนทยอยกลับกันแล้วนะครับ
ใส่หนังก็มีตัว